เมื่อสมัยอดีตนะคะ ชื่นก็เป็นโรคซึมเศร้าอะค่ะ และชื่นรู้สึกว่าการที่เราอะเป็นโรคซึมเศร้า เพราะว่าเราอะมีพื้นที่ของการที่เป็น comfort zone ของตัวเองเยอะมาก จนเราอยากอยู่คนเดียว แล้วพอเราอยู่คนเดียวอะค่ะ เราก็คิดมาก เราก็รู้สึกว่าตัวเองแย่ๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่วิธีวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับเพื่อนๆนะคะ ที่หายซึมเศร้าแล้วก็มีพลังให้กับตัวเราเองนะคะ เพื่อนๆนะเคยพูดคำหวานๆไหมคะ เวลาที่เราอยู่คนเดียว แล้วก็อยากมาชวนเพื่อนๆนะคะ พูดคำหวานวันละ 5 นาทีกันค่ะ แล้วก็คำหวานเนี่ยที่เราจะพูดให้กับตัวเองและแบบว่าเหมือนกับเราอะกำลังจีบตัวเองอะค่ะ แล้วเราก็พูดหวานๆสัก 5 นาที คำหวานๆเนี่ยเราจะคิดได้กี่คำในภายใน 5 นาทีเนี้ย แล้วก็ต้องหวานจริงๆนะคะ ที่ทำให้เราอะตกหลุมรักตัวเราเองอะค่ะ ก็อยากชวนเพื่อนๆนะคะ เพราะคำหวานเนี่ยนะคะ มันเป็นยาชูใจค่ะ แล้วมันชูใจสำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าได้ดีเลยนะคะ และโดยที่เราอะค่ะ อาจจะไม่ต้องกินยาเลยนะคะ แล้วก็ รักษาตัวเองได้ด้วยคำชูใจเนี่ยแหละค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะ ลองใช้วิธีนี้ดู แล้วเพื่อนๆก็จะดีขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้นด้วย และชี่ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนน่ะที่ รู้สึกเครียดหรือรู้สึกว่ากังวลใจอะลองใช้มันดูนะคะ Love love.